ต่อเสร็จต้องบอกเลยว่าตัวนี้ของดีกับเจ้า High Grade Gundam Transient Glacier จากค่าย JMS เรื่องการประกอบต่อง่ายจนผิดคาด ได้ยินว่าค่ายนี้เขาบอกว่าดี แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ ตัวเนื้อพลาสติกมีความนิ่มทำให้เก็บงานง่าย ยกเว้นในส่วนของพลาสใสที่อาจจะเปราะและแตกหักง่าย อาจจะต้องระวังตรงนี้เป็นพิเศษ และอย่างหนึ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีคือ ชิ้นส่วนมีความแหลมและคมมาก บาดมือแน่ถ้าไม่ระวัง ส่วนสติกเกอร์ก็มีมาให้ไม่เยอะ หลักๆก็ใช้แค่ส่วนดวงตา แล้วก็เรื่องการเหลาการคว้านนั้นเจ้าตัวนี้ที่ผมต่อแทบไม่มีเหลาไม่มีคว้านเลย ส่วนเรื่องจุดขยับก็แข็งแรงดี แต่ก็ขยับได้ไม่อิสระมากเท่าไหร่เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่พ็อปเยอะมากทำให้ขยับตรงไหนก็ติด อาจยืนด้วยตัวเองลำบาก แต่ก็ยังสามารถยืนได้ แต่ทางที่ดีแนะนำให้อยู่บน base ดีกว่า เพราะว่าน้องจะสามารถโพสท่าได้มากกว่า ส่วนเรื่องกิมมิคเล่นก็มีไม่มากเท่าไหร่ มีแค่สามารถเอาดาบทั้ง 4 เล่มมาต่อกันให้กลายเป็นหอกยาว 2 ด้าน แล้วก็ยังสามารถเอามาติดที่ปลอกแขน เป็นอาวุธระยะประชิดได้อีก โดยรวมแล้วบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ซื้อมาและคุ้มมากในราคา 3 แบงค์แดงมีทอน เพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่าชอบตัวนี้เหมือนกันก็สามารถไปซื้อเพื่อมาลองต่อกันได้ว่ามันจะเป็นแบบของผมไหมหรือใครที่ต่อแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ หรือใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับอยากให้ทุกคนมาคุยกันเยอะๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ